ประมาณ 10จักปีเหรอลูกพอ10 ปีบ่ เออ15 ปี <laughs> บอกเลยว่าอีหลีนี่ลูกแม่บ่ได้ไล่อายุ <laughs> ข่อยมีลูกห่างพี่น้อง <laughs> ข่อยข้าจะเป็นล่ำก็ว่ามีโอกาสอุ้มท้อง <laughs> ข่อยลืมข้าวว่าลูกสาวหลาข่อยก็อยู่ป.4เนาะโอ้ตายแล้ว ห้วยลูกสาวข่อยอยู่ห่างกันปานนี้แล้วข่อยสิซ้ำใดบาดนี้ คือบอก ลูกสาวข่อยหัวหรอ ไม่เป็นไรหรอกลูกอายุเป็นเพียงตัวเลข ลูกสาวหลาอายุป.4เนาะจักหน่อยเขาก็เป็นสาวพี่น้องฝากน้ำแน่นี่แหละอนาคตของหมอลำเพชรลำเพลิน เพิ่นบอกว่าสร้างคนสร้างงาน เพื่อเขาเพื่ออนาคต แม่ก็พอกับหวังเพิงผ้าเพิ่นย่ามเป็นใหญ่เป็นสาวผู้ใหญ่บ้านสายจวดพรพิรดีมื้อนี้พาลูกๆมายามพี่ยามน้องสั่งสรรค์ผลงานบ่เบิดซ้ำนี่ได้พี่น้องบ่เบิดแต่ซ้ำทายาทลำเพลินเด้ยังมีคู่แฝดคู่แรกของหมอลำเพชรลำเพลินอยู่ พ่อเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะกับคู่แฝดหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้อง น้องเนิร์ดน้องเนเน่เพชรลำเพลินจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเนเน่เพชรลำเพลินจ้า
น้องเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ มนต์เสียงสอน สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอส่งเสียงซอ มาเคล้าคลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสีซอ
น้องเนเน่
จวนน้ำกันค่ะ
ลุกขึ้นก่อนพี่น้องเข้าระบงใส่ขวา
อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อลงมนต์เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อละเสียงซอบาดใจจะแฟนผู้ใดผู้ที่ส่งทางลม อยากเดละอยากมาเห็นหน้าคนคอยคอยท่าละอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออย คงละคือสิเป็นบุญตาคนคอยท่าขลมบนเวทีคนคอยท่าขลมบนเวทีคือน้องไงมือนี้ข้าซออายส่งมาเหมือนกับว่าเดินมาจากยังมาเป็นคู่ผัวแม่นางซออายสาวไรบ้านเขาถือกันนอกพีสาวไรบ้านเขาถือกันนอกพีสองคู่สองปีละซออายบ่ดังหรือหากตั้งใจเปลี่ยนให้หันยันมาเป็นเรื่องจริงนางซออายมนมัดใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอีสักสายลายหาวแท้พี่สักสายลายหาวแท้พี่จะแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของเทละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาใบอ่อนอ้อละสีโซกล่อมนอน เสียงซอละยามนอนยามนั่งเสียงซอละยามนอนยามนั่งมาเป็นบาทธรรมยังไอบ่สีต่อแม่พี่สีส่งตามลมต่อแม่พี่สีส่งตามลมส่งมาใจคนรอส่งซอเสียงซึ้ง ส่งซอนอเสียงซึ้ง ก่อนจ้า
น้องเนินเนินเพชรลำเพลินจ้า
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วพานวมผ่อนหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไม่แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำค้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกาบุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บบุญที่หากเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าของเขาในเว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเขาแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหล่อคนลวงตั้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 งแน่ผู้ชายทุกใจจนดูทีก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสมใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนตรงเก่งหลายต้มโลดอายคันว่าสงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า คันว่าเอาสร้างมาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วมีเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังเป็นเสียแรงดอก ได้สู่ข กันยังห่าง เฮ้ยอยากเฮ้ยอยาก เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแว แฟนตาแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเศร้าแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกได้ตัวชูที่ก่อ มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากทำใจให้มันเป็นจริงจริงคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียยังตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วอยู่เฉยผู้ถูกเย้ยมันได้เอาเหลือจังเป็นเสียแรงรอ ได้สู่ขอ สยังหา
สวดสวดนะพี่น้องเฮา นะคะ คู่แฝดคู่แรกของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะนะคะอีหลารายงานตัวนะลูกรายงานตัวลูก
สวัสดีจ้านอนเนอเพชรลำเพลินจ้า สวัสดีค่ะน้องเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ
เนิร์ดเนิร์ดเน่เน่นะคะ อายุจะขวบละลูก
อายุ 14 ปีจ้า
<laughs> อายุ14 ปีกำลังเป็นตาหักเนาะพี่น้องเนาะกำลังเป็นตาแย่งเพิ่นว่านี่ล่ะพี่น้องฝากอนาคตไว้กับเขานั่นล่ะในอนาคตนะคะเพิ่นเป็นพี่น้องนี่นา4 ปีเนาะนะคะเพิ่นเป็นพี่น้องนี่นา4 ปีจังน้อยก็เป็นสาวท่านกัน พี่น้องจังใดก็ตามแต่ฝากลูกฝากเต้าเบิ่งแย่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้พามายามพี่ยามน้องตั้งใจเอามาหาพี่หาน้องเนาะท่มเสาร์ท่มอาทิตย์จังน้อยลูกๆปิดเทอมเนี่ยก็อุ้ยพี่น้องนะคะ ตอนนี้เรายังรับนะคะยังหับออดิชั่นหรือ ลูกๆโซนอำนาจเจริญอุบลราชธานีที่เดินทางไกลไปไม่ได้ พอหมอลำเพชรลำเพลินวิสัยมหาแม่พรนะคะ เรายัง ต้อนรับน้องๆนะคะจังสี่ละพี่น้องเขาก็ขึ้นเวทีบ่แม่นหน่อยบ่แม่นหลายเวทีเด้ประมาณ 3-4 เวทีนี่เองนะคะสำหรับเนิร์ดเนิร์ดกับเนเน่ฝากน้ำใจพี่น้องเฮาสำหรับ อ๋อ <laughs> ขออนุญาตนะคะ แจ้งยอดผ้าป่าเนาะพี่น้องเฮาหมอลำเพชรลำเพลินตั้งต้นผ้าป่าไว้ 2,000 บาทนะคะ ให้พระเอกของเฮาลงไปขอแพ้จตุปัจจัยกับพี่กับน้อง เพื่อต่อยอดผ้าป่านะคะ เป็นยอด 9,263 บาท 50 สตางค์นะคะ ร่วมกับยอดของหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องนั่นก็คือ 1,263 บาท 50 สตางค์สวดกันพี่น้องเฮา เชิญคณะกรรมการมาฮับเอาเด้อ บัดที่นี้มาฮับเอายอดผ้าป่า นี่ล่ะพี่น้องเฮานะคะ สายบุญสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ขอให้นะคะ เจริญเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน กินบ่บกจกบ่เบิดเด้อพี่น้องเฮาเด้อ สุผู้สุคนนะคะ อ่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว มื้อนั้น <laughs> พี่ระดีมารับงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ที่ได้ร่วมกันนะครับ เฮ็ดผ้าป่านะครับ บอกง่ายๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับ สวัสดีครับ
เอาคือเว้าหน่อยแท้ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณป้านะคะ ขอบคุณหลายๆ เอาโจมดีๆ ได้หนักแท้ๆ ได้นี่ หนักขนาด เอาแบบจัดหนักๆๆ เลย ขอบคุณค่ะนะคะ เอาพี่น้องเข้าไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ กับช่วงนะคะ คู่แฝดของหมอลำเพชรลำเพลิน ช่วงทายาทหมอลำเพลินด้วยนะคะ บัดที่นี่สิพาพี่พน้องจวดจ้าดฟาดบึ้มกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปพี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้มสละลา พี่น้องเฮา